นอกจากรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแล้วค่ะ Adrien Brody ยังสร้างสถิติใหม่ที่ยืนยาวกว่า แปดสิบ ปี ในงานออสการ์ปีนี้ค่ะ โดยเขากลายเป็นเจ้าของสุนทรพจน์บนเวทีที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของเวทีรางวัลนี้ แม้เขาจะสัญญาหลายครั้งค่ะว่าจะพูดให้สั้นที่สุด แต่สุดท้ายแล้วค่ะโบรดี้ใช้เวลากว่า ห้า นาที สี่สิบ วินาที ซึ่งยาวกว่าสถิติเดิมของเกรียกาสัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สิบ วินาทีค่ะ โดยนักแสดงจาก The Brutalist ได้หยุดวงออเคสตราที่พยายามเร่งให้เขาลงจากเวที โดยกล่าวค่ะว่ากรุณาหยุดเล่นเพลง ผมเคยทำแบบนี้มาแล้ว ก่อนจะพูดต่ออีกเกือบ สอง นาทีค่ะ นอกจากขอบคุณผู้ร่วมงานและครอบครัวโบรดี้แล้ว ยังปิดท้ายคำพูดของเขาด้วยถ้อยคำที่สะท้อนประเด็นการเมือง โดยส่งข้อความแฝงถึงนโยบายต่อต้านผู้อพยพของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะว่า อดีตได้สอนเราว่าเราไม่ควรปล่อยให้ความเกลียดชังเติบโตโดยไร้การควบคุมทำให้คำปราศัยของเขากลายเป็นจุดเด่นของค่ำคืนของออสการ์ปีนี้ค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.